สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่ติดตามในนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ เวลาตามนัดที่เดิมนะครับ วันนี้กับช่อง YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ กับเจ้าของสโลแกนที่ว่าชัดเจนกว่านี้บอมี่อีกแล้วนะครับ รีวิวบอกหมดทุกจุดทุกซอกทุกมุมนะครับ ให้ลูกค้าได้เห็นกันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในห้องเครื่องช่วงล่างต่างๆนะครับ บอกรายละเอียดต่างๆ ลูกค้าหมดเลยนะครับ วันนี้มาอีกแล้วนะครับสำหรับ Toyota Vigo Champ นะครับ 2.5 VN Turbo ปี 2012 นะครับ คันนี้หน้าเดิมน็อตฝากระโปรงไม่ขยับแน่นอน 100% นะครับ มีเก็บสีมาด้านฝาท้ายกระบะท้ายเท่านั้นเองนะครับ นอกนั้นเดิมทุกชิ้นการันตีได้ 100% นะครับ กับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บอมี่อีกแล้วนะครับ ขออนุญาตปิดป้ายทะเบียนไว้นะครับ เนื่องจาก เดี๋ยวอาจจะติดลิขสิทธิ์ส่วนเรื่องส่วนบุคคลนะครับ กับเจ้าของเดิมนะครับ ก็ขออภัยด้วย แล้วถ้าลูกค้าสนใจคันนี้นะครับ ก็โทรหาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 098-598-4026 ผมนิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการนะครับ คันนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ บอกได้เลยว่า 300,000 กลางๆเท่านั้นเอง เดี๋ยวฟังท้ายคลิปราคาเท่าไหร่ ดาวเท่าไหร่ ค่างวดเท่าไหร่ ลูกค้าอยากได้เท่าไหร่ สามารถ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ไหนก็สามารถจัดไฟแนนซ์ให้ลูกค้าได้นะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ภาคเหนืออีสานกลางใต้ได้หมดนะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศไทยนะครับ บอกได้เลยว่ารถคันนี้สภาพด้านหน้าเดิมทั้งนั้น สีเดิมทั้งคัน มีทำสีมาบ้างช่วงกระบะท้ายกับช่วงแคปเท่านั้นเองนะครับ นอกนั้นเดิมๆสวยๆเลย การันตีได้ 100% นะครับ ว่ารถสวยจริงแท้แน่นอนนะครับ ไม่ตามปกรีวิวทุกอย่างนะครับ ทุกซอกทุกมุมทุกจุด นะครับ ให้ลูกค้าได้เห็นกันเลยนะครับ เราก็ จะ รีวิวให้ลูกค้าได้ดูกันแบบจะแจ้งกันไปเลยนะครับ ว่ารถทำ สีตรงไหนมาบ้างนะครับสำหรับคันนี้เป็น Toyota Vigo Champ 2.5 VN Turbo นะครับ VN Turbo นะครับ 144 แรงม้านะครับ เจ้าตัวนี้เลยนะครับแคปเปิดได้นะครับ เป็น Prerunner ตัวสูงด้วยเดิมโรงงานทุกอย่างนะครับ ลูกค้า นะครับสนใจจริงๆ โทรหาได้ คุย ID Line นะครับ แล้วก็ ID Line ผมก็คือ 0985984026 ไม่มีแอดไม่มีอะไรนะครับ ID Line เป็นเบอร์โทรนะครับ แต่เพิ่มเพื่อนโดยใช้ ID Line นะครับ ไม่ใช่เพิ่มเพื่อนโดยหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ID Line 098-5984026 นิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการนะครับ เริ่มกันเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้มาดู กันชนหน้านะครับ ถามว่ามีร่องรอยไหมมีบ้างเล็กๆน้อยๆตามนี้นะครับกันชนหน้าสวยนะครับ กระจังหน้าโครเนียมตัวเดิมของโรงงานนะครับ ด้านฝั่งทางด้านนี้มีรอยบ้างเล็กๆน้อยๆอย่างนี้นะครับ วันนี้ ไฟตาด้านหน้านะครับ ฝั่งขวาเดิมแท้แน่นอนของเดิมโรงงานนะครับ กระจังหน้าโครเนียมตัวเดิมโรงงาน แผ่นฝากระโปรงเป็นสีเดิมของโรงงานเลยนะครับ ยังไม่เคยทำสีนะครับลื่นๆสวยๆเลยนะครับ กระจกมองข้างตัวเล็กตัวนี้มาเดิมของโรงงานนะครับ แล้วก็ไฟตาทางด้านขวาซ้ายนะครับ ก็เดิมนะครับ แก้มนะครับ ทุกอย่างตัวนี้สีเดิมของโรงงานนะครับ ยังไม่เคยเก็บสีมานะครับ ตัวนี้เดิม โตโยต้าเดิมแท้ของโรงงานภาษีไม่ขาดนะครับ ภาษียังต่อได้นะครับ กระจกเป็นโตโยต้าเดิมของเดิมแท้โรงงานนะครับ ปัดน้ำฝนก็สวยงามนะครับ ไม่มีร่องรอยการถลอกนะ โครงคานเสาตัวนี้เป็นตัวเดิมของโรงงานแท้ยังไม่มีร่องรอยการเคาะพ่นสีมานะครับร่องรอยตะเข็บด้านบนนะครับ รอยเม็ดองค์เม็ดทุกอย่างเดิมนะครับ ไม่เป็นสนิมแน่นอน หลังคาเดิมๆบางๆนะครับ บางเดิมนะครับ หลังคาเดิมบาง กระจกด้านข้างเป็นโตโยต้าแท้ของเดิมโรงงานนะครับ สีเดิมนะครับ โลโก้ Hilux VN Turbo อยู่ครบยังมีนะครับ กระจกด้านหน้าโครเนียม วันนี้อากาศร้อนๆนะครับ อาบแดดแสงแดดเลยนะครับ เอาแบบรีวิวนะครับ มือจับโครเนียมมีพร้อมให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวดูก่อน บันไดข้างของเดิมติดโรงงานมานะครับร่องรอยตะเข็บด้านข้างชายข้างสวยงามมากนะครับ ตัวนี้นี่นะครับ ประตูนะครับ ของแท้ของเดิมโรงงานแท้แน่นอนนะครับ ภายในอย่างสวยอย่างเทพเลยนี่นะครับ ภายในถือว่าร่องรอยตะเข็บเม็ดอาร์ตทุกอย่างเดิมแท้แน่นอนนะครับร่องรอยต่างๆ ภายในสะอาดมากนะครับ แล้วก็น็อตไม่มีการขยับเขยื้อนซอกทุกอย่างนะครับ ตัวเดิมนะครับ รอยเม็ดอาร์ตนะครับ ก็ถามว่าเดิมแท้โรงงานทุกอย่างนะครับร่องรอยสีเม็ดอาร์ตสีเดิมประกายของโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้ ภายในคอนโซลนะครับ ไม่มีลอกไม่มีหักไม่มีแตกนะครับ2007 USB แฟลชไดรฟ์เล่นได้หมดทุกอย่างนะครับ bookmark ของเดิมอยู่ครบนะครับ อันนี้ไม่หักนะครับ ช่องแอร์ไม่มีชำรุดชั้นวางแก้วใช้งานได้ปกตินะครับ หัวเกียร์ไม่ลอกไม่ดำนะครับ ตัวนี้เปิดปิดไม่มีหักนะครับ ข้างบนนะเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ใช้งานได้ดีปกตินะครับ เหงื่อเข้าตาเลย เบาะไม่มีขาดไม่มีชำรุดนะครับ เบาะสวยด้วยการันตีได้นะครับ ภายในเบาะแคบค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับ ด้านโครงด้านข้างหลังโครงหลังคาเดิมแท้แน่นอนนะครับ ก็เบาะแคบสวยงามตามท้องเรื่องเลยนะครับ อันนี้น็อตไม่มีการขยับเขยื้อนของน็อตนะครับ ทุกอย่างตัวเดิมตัวท้ายนะครับ สติ๊กเกอร์อยู่ครบ นะครับ ด้านข้างนะครับรอยเม็ดองเม็ดอาร์คตัวเดิมของโรงงานแท้นะครับ ฝาตัวนี้ไม่เคยเปลี่ยนไม่เคยแกะบอมานะครับ อันนี้เดิมๆทุกอย่างนะครับร่องรอยตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับ พื้นนะครับไม่มีเป็นสนิมแน่นอนตัวนี้นะครับ ดูพื้นข้างในใต้นะครับไม่เป็นสนิมแน่นอนนะครับดูให้ดูนะครับ เนี่ยไม่เป็นสนิมแน่นอนนะครับร่องรอยตะเข็บเม็ดอาร์คอยู่ครบหมดนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับเก็บตรงนี้ดีก่อน นะครับ ก็ ให้ลูกค้าได้เห็นกันเลยนะครับ ผมก็เอาแบบให้เห็นลูกค้านะครับ ก็ตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับ เดิมๆเห็นไหม นะครับ ไม่เป็นสนิมนะครับ อันนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ มันไม่ลงนะครับ มันไม่ลงตรงที่มันนะครับ เนี่ยเพื่อความให้อยากให้ลูกค้าได้เห็นกันแบบว่า ชัดเจนกว่านี้บอมีอีกแล้ว ต้องที่นิพนธ์ออโต้คาร์เรามองให้เห็นหมดเลยนะครับ นะ ฝาท้ายนะครับตรงนี้มีการทำสีมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับ เคยทำสีมาตัวนี้นะครับ เดี๋ยวราคาผมแจ้งท้ายคลิป กระจกด้านหน้าเดิมแท้แน่นอนของแท้นะครับ ตัวนี้นะครับทำสีมาก็สวยครับ ดูไม่ออกเนียนมากนะครับล้อแม็กเป็นล้อแม็ก265 70 16นะครับ ของเดิม เป็นวีโก้นะครับ เป็นของโฉมสมาร์ทแคปนะ ตัวนี้ ไฟท้ายเดิมแท้นะครับ ของโตโยต้าตัวเดิมนะครับ โลโก้ทุกอย่างนะครับ ตัวเดิมของโรงงานแท้นะครับ อันนี้ยังอยู่ครบนะครับฝาท้ายนะครับ รอยต้องรอยตะเข็บเม็ดอาร์คตัวนี้อยู่ครบ ตัวนี้เคยทำมานะครับ เคยทำสีตัวนี้มาเห็นไหมรอยตัวนี้ไม่มีนะครับ ตัวนี้ทำสีมานะครับ ตัวด้านล่างนะครับ เป็นชายคาเม็ดอาร์คยังอยู่ครบหมดนะครับ ฝาท้ายนะครับ ก็ <coughs> นะครับ ตัวนี้นะครับ ฝาท้ายนะครับ เป็นฝาท้ายเปลี่ยนมานะครับ ฝาท้ายเปลี่ยนมานะครับ วันนี้นะครับ เฉพาะนะครับตัวนี้เองนะครับร่องรอยตัวนี้นะครับ ด้านโครงด้านข้างด้านท้ายตัวเดิมหมดเลยนะครับ ทุกอย่างนะครับ นี่ ครับ อันนี้สวยด้วยนะครับ การันตีได้ทุกอย่างตามรีวิวตามปกเลยนะครับ ด้านนี้นะครับ มีสีตำหนิบ้างเล็กน้อยตรงนี้นะครับสติ๊กเกอร์สวยๆบางๆนะครับ อันนี้นะตามท้องเรื่องเลยนะครับ สวยๆด้วยนะครับ อันนี้ท่ามกลางอากาศที่ร้อนมากตอนนี้ผมร้อนจริง ๆ นะครับ ผมก็อยากให้ลูกค้าได้เห็นกันเลย มาดูฝั่งทางด้านขวามือนะครับ ขวามือว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ทางด้านขวามือนะครับ ทุกอย่างโอเคพวงมาลัยนะครับ ทุกอย่างนะ ตัวนี้ไม่หักไม่ลอกไม่ดำนะครับเบาะไม่ขาดไม่ชำรุดตามนี้เลยนะครับ สติกเกอร์อยู่ครบหมดนะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็เบาะข้างหลังแคปสวยงามด้วยนะครับ ตามที่ผมรายงานให้เลย พื้นพรมสะอาดมากนะครับ พื้นทุกอย่างตัวเดิมของโรงงานนะครับ เดี๋ยวผมเอากุญแจมาสตาร์ทเครื่องให้ลูกค้าได้ฟังกันดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ด้านโครงด้านข้างประตูทุกอย่างตัวเดิมของโรงงานแท้นะครับสำหรับคันนี้ Toyota Vigo Champ ปี 2012 เครื่อง 2.5 VN นะครับ เป็นอีกหนึ่งคันที่ผมนิพนธ์ออโต้คาร์อยากให้ลูกค้าได้ไปใช้ครอบครองกันนะครับสำหรับคันนี้ บอกได้เลยว่าคันนี้สวยจริงนะครับ สวยจริงการันตีได้ 100%นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ตามปกรายงานต่างๆนะครับ ราคาก็ไม่แรงนะครับ ราคาถูกๆด้วยคันนี้ เดี๋ยวมาฟังราคากันนะครับ เดี๋ยวผมขออธิบายให้ลูกค้าได้ฟังกันก่อนนะครับ เลขไมล์ก็อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยนะครับ สติกเกอร์ตัวนี้ของโรงงานยังอยู่นะครับ ตัวหน้าจอใหม่นะ คันนี้ 119,000 กิโลนะครับ คันนี้ ก็ถือว่ายังโอเค ยังสวยยังงามนะครับ ก็สภาพแบบนี้เลยนางฟ้านางฟ้าเลยนะครับสำหรับวีโก้แชมป์นะครับ แล้วก็มาดูห้องเครื่องนะครับ ผมจะให้ดูห้องเครื่องนะครับ มานะครับ ห้องเครื่องนะครับดูนะครับน็อตฝาไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ แก้มนะครับทุกอย่างนะครับตัวเดิมโรงงานนะครับ สีเดิมข้างในสีเดิมหมดเลย ไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ ตัวนี้สีเดิมของโรงงานทั้งหมดเลยนะครับ รอยอาร์คเม็ดอาร์คชัดเจนมากนะครับ ตัวนี้ทุกอย่างซอกนะครับ คานซับตัวหน้าล่างตัวเดิมแท้นะครับ ไม่มีร่องรอยการถอดนะครับน็อตยังไม่มีการขันเลยนะครับร่องรอยการถอดยังไม่มีนะครับ แล้วก็ไฟตรงไฟตาน็อตไม่มีการขยับเขยื้อนนะครับ รอยมาร์คทุกอย่างอยู่ครบชัดเจนปี 2012 แท้ นะครับ ซุ้มข้างในตะเข็บเดิมแท้แน่นอนนะครับ ตัวนี้น็อตก็ไม่มีการขยับเขยื้อนบอกได้เลยนะครับ ห้องเครื่องอย่างสวยอย่างงามนะครับ ไม่มีน้ำมันเครื่องซึมให้เห็นแน่นอน 100% นะครับ แบตเตอรี่ใหม่ด้วยอีกต่างหากนะครับ เป็นของ GS นะครับ น้ำมัน power เดี๋ยวผมเปลี่ยนไล่ระบบให้นะครับ น้ำยาหล่อเย็นใสปิ้งเลยสีแดงอลามตามของโรงงานเลยนะครับแผ่นกวงแท่นครับ ฝาครอบวงครอบวาล์วนะครับ ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับคันนี้ แล้วว่าเครื่องดีจริงไหมนะครับ สตาร์ทให้ลูกค้าฟังเลย เครื่องดีแท้แน่นอน 100%นะครับ เสียงเครื่องดังนิ่มมากเหมือนรถใหม่ป้ายแดง นะครับ อันนี้ไม่ดันไม่ไอแน่นอน 100%นะครับ เราจะให้ดูนะครับ อันนี้อ๋อล้างยังไม่สะอาดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวล้างใหม่อีกรอบนะครับ เนี่ยนะครับ น้ำมันเบรกใสปิ้งเลยนะครับ น้ำยาหล่อเย็นสวยนะครับ คานหน้าตัวเดิมแอร์นะครับแอร์เย็นไหมเย็นฉ่ำเลยนี่เห็นไหมจับดูตรงนี้จะรู้เลยว่าเย็นฉ่ำไม่เย็นนะครับ แล้วก็ฝั่งทางด้านนี้นะครับเนาะไม่ดันไม่ไอจริงไหมจริงแท้แน่นอน นะครับ เดี๋ยวผมพาสตาร์ทเร่งเครื่องดูครับ คราวนี้ ว่ารถคันนี้ดันไอจริงไหมนะครับ ผมจะให้ดู โอ้เย็นเด้ แอร์ บอกได้เลยนิ่มคำเดียวนะครับผมขออนุญาตอยู่ข้างในก่อนโอ้ยร้อนอ๋อ เย็นจริงนะครับเย็นจริงอ๋อ ความสุขในการครับนั่งรีวิวรถอยู่ในแอร์เย็นๆนะครับทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับก็ตามที่ผมว่าเลยนะครับ ไฟเนี่ยนะครับก็ใช้งานได้นะครับอันนี้ก็ใช้งานได้นะครับปึ๊บนะครับเปิดตอนนี้ปั๊บนะครับเปิดประตูรถออกไฟจะติดทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็สวยด้วยนะครับฟิล์มเฟิร์มนะครับเดี๋ยวไล่ดูให้นะครับคันนี้เบาะไม่ขาดไม่ชำรุดทุกอย่างนะครับสวยงามมากนี่เลยแอร์เย็นฉ่ำมากนะครับคันนี้ ผมไม่ต้องถามเลยนะครับว่าลูกค้าสนใจยังไงก็ค่อยโทรหาได้นะครับที่เบอร์ 098-598-4026 นะครับนิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการนะครับบริการจัดไฟแนนซ์ได้ไหมทั่วไทยได้ครับจัดส่งทั่วไทยได้ไหมจัดส่งได้นะครับเดี๋ยวไปชมช่วงล่างกันดีกว่านะครับสำหรับคันนี้เดี๋ยวผมอากาศร้อนๆนะครับไปชมช่วงล่างกันแล้วค่อยตัดสินใจในการซื้อรถกับนิพนธ์ออโต้คาร์ได้นะครับเพราะเราได้รีวิวให้ดูหมดแล้วนะครับทั้งช่วงลงช่วงล่างห้องเครื่องต่างๆนะครับให้ลูกค้าได้ดูกันหมดเลยนะครับ รถนี่ไม่ดันไม่ไอแน่นอนนะครับ 100% นะครับ ดูนะครับดูเห็นไหม นะครับเครื่องสวยจริงแท้แน่นอน นะครับ ปั๊บนะครับ เดี๋ยวพาไปชมช่วงล่างกันดีกว่านะครับสำหรับคันนี้ แล้วจะไม่ได้เสียใจเลยได้เห็นช่วงล่างกับวีโก้แชมป์คันนี้แล้วกับนิพนธ์ออโต้คาร์ครับ นะครับก็เข้ามาชมช่วงล่างกันเลยนะครับกับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วนะครับชมช่วงล่างเสร็จแล้วก็ไปฟังราคากันเลยนะครับราคาแค่ 300,000 กลางๆนะครับ สามารถต่อรองกันได้นะครับ มาจากตัวด้านหน้ากันเลยนะครับตัวนี้ของเดิมแท้โรงงานทุกอย่างนะครับอันนี้เดิมสวยๆเลยอันนี้ไม่มีการพ่นกันสนิมก่อนให้ลูกค้านะครับอันนี้สภาพเดิมๆให้เห็นเลยว่า นี่คือสภาพเดิมแท้แน่นอนนะครับ น้ำมันเครื่องไม่มีไหลซึมไม่มีไหลเยอะไม่มีไหลอาบนะครับ ปีกนกซ้ายขวานะครับ คัดซีสวยปีกนกซ้ายขวาสภาพดีโอเคนะครับคัดซีสวยด้วย นะครับ ลงช่วงล่างคัดซีสวยตัวเดิมของโรงงาน แล้วก็คัดซีด้านนี้นะครับของเดิมแท้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นของเดิมโรงงานรอยเม็ดองเม็ดอาร์คทุกอย่างตัวเดิมนะครับแท่นเกียร์ก็ไม่มีซึมนะครับให้ลูกค้าได้เห็นกันเลย เกียร์ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับแล้วก็ต่างๆ ตัวนี้นะครับสายเบรกอะไรต่างๆของเดิมโรงงานทุกอย่างนะครับแล้วก็ตัวนี้เพลาก็ของเดิมโรงงานรอยมาร์กยังอยู่ครบหมดนะครับแผ่นใต้ท้องก็ยังเหลือนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ของเดิมนะครับ แล้วที่เห็นบอกว่าทำสีด้านท้ายมาชนท้ายหนักมาหรือเปล่านะครับ ให้ดูเลย ไม่ได้ชนท้ายหนักมาแน่นอน เดิมแท้แน่นอนเห็นไหมครับ ร่องรอยซุ้มตัวเดิมทุกอย่างนะครับ เห็นไหมเปลี่ยนเฉพาะฝาท้ายมาเท่านั้นเอง แต่ตัวนี้เดิมหมดเลยนะครับร่องรอยตะเข็บตัวล่างเดิมหมดเลยนะครับ แล้วก็ฝั่งทางด้านนี้ก็เดิมเหมือนกันนะครับ เนี่ยให้ลูกค้าได้เห็นกันเลยว่า อันนี้เดิมแท้แน่นอน 100%นะครับ ตัวนี้เนี่ยนี่ถ้าทำมาก็จะเป็นแบบนี้ลักษณะแบบนี้นะครับ ตัวนี้ นี้ยังนะครับนี่เห็นไหมอันนั้นก็เดิมข้างในก็เดิมนะครับ ตัวนี้ทำเห็นไหมตัวนี้ทำนะครับ แต่ที่ผมว่าทำมานิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ ก็สภาพนะครับ แท่นกรองทุกอย่างนะครับ ตัวนี้ไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ ใต้ท้องโอเคทุกอย่างนะครับ เครื่องดีคัสซีสวยนะครับร่องรอยตะเข็บดูด้านข้างนะครับ ร่องรอยตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมแท้ทุกอย่างนะครับ เห็นไหม นะครับ อันนี้เดิมแท้แน่นอนทุกอย่างนะครับร่องรอยตะเข็บด้านข้างตัวเดิมนะครับ คัสซีไม่มีครบหมายเลขคัสซีตัวเดิมของโรงงานแท้นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ล้อแม็กขอบ 16 นะครับ มาดูฝั่งทางด้านนี้ต่อนะครับล้อแม็กก็ขอบ 16 นะครับ ซุ้มล้อตัวเดิมของโรงงานสวยๆเลยนะครับล้อไม่มีโยกนะครับล้อไม่มีโยกนะครับ แน่นแน่นดีด้วยนะครับ ปีกนกทุกอย่างโอเคนะครับ ลูกมงลูกหมาก ไม้ตีกลองแน่นนะครับ ไม้เรียกว่าไม้ตีกลองนะครับ ภาษารถนะครับ ว่าแหลกพวงมาลัยตัวนี้แน่นนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แน่นดีด้วย นะครับ อันนี้นะครับลูกค้าเห็นกันเลย มา เอาลงจากลิฟต์แล้วก็มาฟังราคากันเลยดีกว่านะครับสำหรับคันนี้บอกได้เลยว่าสวยจริงแท้ 100%ครับ ก็เนี่ยนะครับเป็นไงบ้างนะครับสำหรับคันนี้วีโก้แชมป์ปี 2012 นะครับ ดูห้องเครื่องแล้วก็ดูช่วงลงช่วงล่างอะไรเสร็จแล้วเรียบร้อยรีวิวให้ดูกันแบบแล้วชัดเจนกว่านี้บอมีอีกแล้วต้องที่นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ดูให้อีกหนึ่งรอบนะครับ ข้างหน้านะครับมีตัวนี้นิดหน่อยนะครับ ตัวนี้ไม่มีร่องรอยแน่นอนนะครับ ด้านโครงด้านข้างนะครับ จะไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ ด้านโครงด้านข้างเนี้ยนะครับ ก็ถือว่าสวยงามด้วยนะครับล้อแม็กยางดี4เส้นนะครับ เป็นยางโอตานิทั้งนั้นเลยนะครับ4เส้นเลยนะครับ ยางดี4เส้นกันชนท้ายมีไฟท้ายนะครับ ตัวของแชมป์ตัวเดิมด้วยนะครับ แล้วก็ ทุกอย่างนะครับคันนี้พร้อมนะครับ เล่มพร้อมโอน บริการจัดส่งได้ทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทยนะครับ ก็อย่างที่ผมรายงานนะครับทำสีมาในช่วงกระบะด้านท้ายเท่านั้นเองนะครับ นอกนั้นเดิมทุกชิ้นการันตีได้นะครับ เครื่องดีคัสซีสวยตามที่รายงานเลย น้ำมันเครื่องไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับ ตามผมรายงานให้ลูกค้าได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับวีโก้แชมป์ปี 2012 นะครับ เครื่อง 2.5 ราคาเท่าไหร่นะครับ ราคา 365,000 บาทต่อรองได้ 365,000 บาทต่อรองได้เล่มพร้อมนะครับ ดาวเท่าไหร่นะครับ ดาวเริ่มต้นที่ 35,000 บาท จัดไฟแนนซ์300,000 303,000ค่างวดก็อยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่าบาท สนใจโทรหาได้เลย 098-598-4026 นะครับ ราคา 365,000 บาทต่อรองได้นะครับ 365,000 บาทกับ วีโก้แชมป์ 2.5 VN ด้วยนะครับ เป็นเครื่อง VN 365,000 บาทต่อรองได้นะครับ ย้ำเลยต่อรองกันมาได้ ราคานี้นะครับ 365,000 บาทต่อรองได้ เล่มพร้อมนะครับ บริการจัดไฟแนนซ์ได้ทั่วไทย จัดส่งได้ทั่วไทยนะ ราคานี้นะครับ ราคาถูกๆเลยนะครับ ย่อมเยา 365,000 บาท ได้เป็นทั้ง วีโก้แชมป์ Smart Cab นะครับ แคปเปิดได้ตัวสูงสวยๆนะครับ คันนี้ทุกอย่างการันตีได้สวยจริงแท้แน่นอน รถคันนี้สวยจริงๆนะครับ มาดูช่วงลงช่วงล่างเสร็จแล้วก็มาดูรอบรถได้เลยนะครับ แบบนี้เลยสภาพนี้เลย ให้ลูกค้ารีวิวนะครับ รถไม่ตรงตามปกรีวิว ลูกค้าสามารถปฏิเสธรับรถได้นะครับ เพราะว่าลูกค้าหลายท่านนะครับ ไม่ได้มาดูรถนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ หรืออยากจะเข้ามาชมรถตัวจริงก็เข้ามาที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ เราก็บริการจัดไฟแนนซ์ได้ตลอดนะครับ ไม่ว่าวันเสาร์อาทิตย์ว่างตลอดนะครับ ลูกค้าอยากจัดไฟแนนซ์วันไหนได้หมดนะครับ ก็เข้ามาชมได้นะครับ ก็คันนี้ผมก็รีวิวให้ดูแบบละเอียดแล้วนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ บอกลูกค้าหมดแล้วนะครับคันนี้กับนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วทั้งช่วงลงช่วงล่างบอกให้ลูกค้าหมด มีตำหนิอยู่ตรงไหนนะครับ ก็ให้ลูกค้า ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ ก็จับโทรศัพท์โทรหาได้เลยที่เบอร์ 098-598-4026 นิพนธ์ออโต้คาร์ยินดีให้บริการนะครับวีโก้แชมป์ 2.5 Prerunner ปี 2012 ราคา 365,000 บาทต่อรองได้นะครับ คันนี้นะครับสนใจก็โทรเข้ามาเลยนะครับ กับนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้อีกหนึ่งคันนะครับ